Good Top Up เคียงข้างคุณเข้าถึงทุกคน Good Top Up เปลี่ยนค่าใช้จ่ายเป็นรายรับ Good Top Up พร้อมนำความสำเร็จมาสู่นักธุรกิจอิสระทุกท่าน Good Top Up เคียงข้างเราทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเป็นไงครับอาจารย์ช่วงนี้ได้ข่าวว่าไปท่องเที่ยวยุโรปมาไปทำอะไรมาถึงไปท่องเที่ยวยุโรปได้ครับ
ครับการไปเที่ยวประเทศยุโรปเนี่ยนะครับเป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งในชีวิตของผมเลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าความฝันนี้จะสำเร็จ แต่เมื่อผมได้มาร่วมธุรกิจกับ Good Top Up ได้ไม่กี่เดือนนะครับ ก็สามารถสะสมรายได้ แล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวยุโรป 3 ประเทศ สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี แล้วก็ฝรั่งเศส
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
ไปเที่ยวมาเรียบร้อยแล้วครับ
แสดงว่าทำธุรกิจ Good Top Up นี่อายุไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลยครับ ผมปีนี้ 59 ปีครับ
โอ้
โอ
ยังเด็กอยู่ครับอาจารย์
้ ครับผม
แต่อายุไม่เป็นอุปสรรคครับเพราะว่าการทำงานของเราเนี่ยทำบนโทรศัพท์มือถือ
ใช่ครับ
อายุขนาดนี้เราก็ต้องใช้โทรศัพท์
อืม ใช่ครับ
นะครับ แล้วเราก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยในการโทรศัพท์พูดคุยกับผู้คนแล้วนำมาเป็นเครื่องมือ
อ่า
ในการทำธุรกิจก่อให้เกิดรายได้ เป็นรายวัน
อืม
เดือนละเป็นแสนแสนบาท ทั้งอายุขนาดนี้จะไปสมัครงานที่อื่นนี่เขาไม่รับแล้ว
ไม่ได้ไม่รับแล้วอาจารย์
อย่างนี้ก็แสดงว่าใครใช้โทรศัพท์เป็นก็ทำธุรกิจได้เลยใช่ไหมครับเนี่ยโอ้
ครับ ทำได้หมดเลยครับ นอกจากนั้นในประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
หลายจังหวัดบางท้องที่ผมเคยอยากจะไปเที่ยวนะ
ครับ
แต่ไม่มีโอกาสได้ไป
เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะลางานอะไรไว้ได้ตลอดใช่ไหมอาจารย์
ถูกครับแต่พอเราทำธุรกิจ Good Top Up ผมได้ไปจังหวัด
ทั่วเลย
ต่างๆท้องที่ต่างๆ
แถมได้ตังค์อีกต่างหาก
โดยไม่ต้องควักโดยไม่ต้องควักตังค์เลยนะ เพราะ Good Top Up เขาโอนตังค์ให้
ไอ้ยา
โอนให้ทุกวันเลย
ทุกวัน
สุดยอด
ใช่ไหม
เลย ได้ไปเที่ยวฟรี กินฟรี
ครับ
ครับผมครับแล้วพี่ประสิทธิ์ล่ะครับผมอ่าทำแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยคือแต่หลักล้านนี่คือ
ครับ
ผม
มีความรู้สึกไง
ก็ไม่เคยมีความเชื่อในธุรกิจแบบนี้มาก่อนเลยนะอาจารย์
ครับ
ครับ
ทำมาจากการที่สัมผัสมาได้เกือบเจ็ดเดือน
คนรุ่นใหม่
ครับ
บอกได้เลยว่านอนไม่หลับมาจะเจ็ดเดือนแล้วครับ
อืม
เพราะว่าเราเรียนจบมาเนี่ยมันหางานทำยากมาก
ครับ
ใครเนี่ยมาจ้างเราเดือนละแสนสองแสนใช่ไหมอาจารย์
อย่างมากเขาก็ให้หมื่นห้า
ใช่ครับ
ขั้นต่
แล้วก็พยายามคิดทุกวันเลยเอ๊ะจะทำอะไรนะ ที่มันจะมีรายได้เยอะๆ จนกระทั่งมาเจอ Good Top Up เนี่ย
ครับ
ไม่เคยไม่เคยคิดว่าจะเจอแบบนี้มาก่อน
ำแล้วตอนนี้ล่ะ
และตอนนี้ได้ข่าวว่าขับ BM
ใช่ครับอาจารย์เพิ่งออกมาเมื่อวันที่ 9 เดือนพฤษภาคมนี้เองครับ
ป้ายแดงด้วยใช่ไหมครับ
2557 นี้เอง
ถามจริง ๆ BMW คันนี้ราคาเท่าไหร่
สองล้านสองแสนครับอาจารย์
ครับ โอ้โห สุดยอดมากเลย
สุดยอดเลยนะครับผม
คน เซลล์คนขายบอกเผอิญบอกว่า ถ้าพี่ดาวน์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ จะผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสี่ปี ผมก็เลยดาวน์ไปล้านหนึ่งเลยครับอาจารย์
โอ้โหเยี่ยมเลย
ใช้เงินล้านนี่คือแบบใช้เล่น
เพราะว่าอะไร ยังมีเงินเหลืออีกต้องล้านหนึ่งอาจารย์
ครับ
มันเป็นความฝันจริง ๆ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ขับมาก่อนนะ
ครับ
สุดยอดมากๆเลยครับ
ครับผมแล้วอย่างอาจารย์ทุกคนนะครับคือทำงานประจำไปด้วยทำธุรกิจ Good Top Up ไปด้วยแต่ว่าประสบความสำเร็จนี้ทำอย่างไรครับอยากรู้บ้าง
ครับก็ด้วยมุมมองนี้นะครับผมมองอย่างนี้นะครับว่ามิติใหม่ของการบริหารธุรกิจทั้งระบบภาคประชาชนในปัจจุบันเนี่ยมันมีความจำเป็นนะครับ เนื่องจากว่าการเจริญเติบโตทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับกับการใช้ชีวิตของเราทุกคน มันก็เลยทำให้รายจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นตามมาอีกมากมายเลยนะครับ ทีนี้มันก็เป็นอีกมิติหนึ่งอีกอีกมิติใหม่ของคนยุคใหม่เลยนะครับ ว่าจำเป็นต้องมองหาช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มเพื่อความอยู่ดีกินดีของการใช้ชีวิตนะครับเช่นเดียวกับผมนี่แหละครับ ผมก็ยังทำงานประจำอยู่นะครับ ผมก็มองหางานแบบนี้เช่นเดียวกัน โดยพบกับ Good Top Up นะครับที่มีระบบบริการส่วนบุคคลที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันโดยไม่กระทบต่องานประจำที่ทำเลยนะครับ
ใช่
มันสามารถสร้างรายได้ที่เป็นเม็ดเงินหลักล้านให้กับผมในช่วงระยะเวลาไม่ถึง 10 เดือนนะครับ มากมายนะครับ
สุดยอดมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมคิดว่าหลาย
งั้น
ๆ ท่านที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับที่มีงานประจำทำอยู่นะครับ
ครับ
ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยในฐานะที่เป็นคนในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ลองมองหาช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มจากงานที่ทำอยู่ ซึ่งมันจะแสดงถึงความมั่นคงของการใช้ชีวิตและครอบครัวของทุกท่านเลยนะครับ
ครับงั้นแสดงว่าบริษัท Good Top Up นี่คืองานประจำก็ไม่เกี่ยวอายุก็ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว อายุก็ไม่เกี่ยว
ใช่ครับ
สามารถทำได้กับทุกคนธุรกิจ
ใช่ครับ
ไม่มีเวลาก็ทำได้
ไม่มีเวลาก็ยังทำได้เพียงแค่มี
ใช่ครับ
ขอให้มีโทรศัพท์
โทรศัพท์โอเค
เพียง
ครับ
เออเนาะ
แค่ใช้โทรศัพท์เป็นนะครับ
ใช่
ครับ
ทุกคนก็ทำได้นะครับ
สุดยอดมากเลย
ก็อีกอย่างหนึ่งนะผมมองอย่างนี้นะครับว่าทุกคนที่ทำงานประจำอยู่ก็ต้องใช้โทรศัพท์อยู่แล้วนะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วรายจ่ายที่ต้องจ่ายทุกวันก็ต้องจ่ายกันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดวันนี้เรามองมิติใหม่ของการจัดการบริหาร
ใช่
อย่างเช่นกูทับอัพออกแบบระบบไว้เนี่ยนะครับ ทุกคนสามารถนำระบบเนี่ยไป match กับการใช้ชีวิตแล้วสร้างรายได้อย่างอัศจรรย์เลยนะครับ
ครับผมครับงั้นวันนี้เดี๋ยวเราคุยกันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันก่อนดีกว่า
โอเค
โอเค
ครับ
ครับผม
นะครับ
วันนี้ว่าได้
ได้เวลาพอดี
ต้องขอบคุณน้องก้องมากนะครับ
เวลาพอดีขอบคุณ